เฮือนนางบัวคำเพิ่นท่านผู้ชม โอ้ ยังมีความเป็นอยู่คือเก่าอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ กว่าเก่าอีก ที่สุดในหมู่บ้านก็ว่าแม่นเนาะ โต จักเพิ่นอยู่กันแนวใดเนาะท่านผู้ชม ด้านนี้ก็จนบ่ ลูกหมดเลยบ่นี่
โดย
สามสี่ทั้งผู้นั้นเนาะ
โดย ไปละสอง
ไปไสสองคน
ไปเล่นละ
อยู่นี่สี่ อยู่ไปลิ้นสองเป็นหกเนาะ
โดย ຫົກຄົນ.
นางบัวคำ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคน พบพ้อกับบ่าวจ่อยเช่นเก่าเช่นเคยท่านผู้ชม EP นี้บ่าวจ่อยเดินทางเข้ามาสู่หมู่บ้านชนบท ถือว่าห่างไกลซอกหลีกเลยท่านผู้ชมเนาะ ไกลเข้ามาเนาะ เข้ามาหม่องเลิกๆ แหละท่านผู้ชมเนาะ อยู่ในเขตเมืองเซโปนท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งมาเยี่ยมยามครอบครัวของนางบัวคำท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเมื่อก่อนนี่บ่าวจ่อยเคยเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเนาะท่านผู้ชม ให้เป็นสะพานบุญให้เมื่อก่อนก็ช่วงหน้าฝนท่านผู้ชมเนาะ บ่าวจ่อยข้ามห้วยข้ามหยัง หามรถหามรางมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นช่วงนั้นเนาะ และมามื้อนี้ก็อยากเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งเพิ่นเนาะ มีความพัฒนาขึ้นกว่าเก่าบ่ มีความก้าวหน้าขึ้นกว่าเก่าบ่ ครอบครัวเพิ่นมีความอยู่เย็นเป็นสุขกว่าเก่าบ่ หรือเป็นแนวใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปหาเพิ่นเลยท่านผู้ชม ทางหน้าบ่าวจ่อยนี่เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ้านวังบิง เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขตเนาะ เส้นทางเข้ามาก็ข้ามห้วยประมาณสามสี่ห้วยท่านผู้ชม เข้ามาฮอดเฮือนนางบัวคำเพิ่นท่านผู้ชม โอ้ ยังมีความเป็นอยู่คือเก่าอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ กว่าเก่าอีก ตามสภาพที่เห็นเมื่อก่อน บ่าวจ่อยเข้ามาเมื่อก่อนก็หน้าฝนท่านผู้ชมเนาะ หน้าฝนประมาณเดือน 8 เดือน 9 ท่านผู้ชม ช่วงที่ฝนตกน้ำท่วมตลอด เข้ามา โอ้ เฮือนเพิ่นยังอยู่แบบนี้คือเก่าท่านผู้ชมเนาะ ถือว่าหนักกว่าเก่าแล้วตามเบิ่งนี่กะ สาวผู้ไทย
สบายดีท่านผู้ชม ป้าลุงอาทุกคนเด้อ
เป็นไดสาวผู้ไทยเจ้าว่า
เอ้ย มางวดนี้ชื่อตกเจอนะท่านผู้ชม มันสิลมล่ะ
แฮงหนัก
หน้าฝนนี่ ตอนหน้าฝนนี่ยังบ่ได้ซ้ำนี่ นี่มันเง่งลงมาพี่แห้งแล้ว
หนักกว่าเก่าอีกเนาะ
หนักกว่าเก่าอีก
ตอนนั้นเฮาก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นก็สามสี่เทื่อพุ้นได๋
สามสี่เทื่อ เทื่อละ 3,000 เทื่อละ 2,000 เนาะ
แล้วก็
เทื่อละพันปลาย
เอาเงินให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินหั่นละท่านผู้ชม แล้วก็มอบเงินให้เพิ่นตอนนั้นเนาะ สาวผู้ไทยเนาะ โอ้ มาบัดนี้แฮงหนักกว่าเก่า สิล้มจำดินแหละท่านผู้ชม ເອົາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງອີກຮອບໃໝ່ ຖືວ່າຢາກບອກວ່າຈົນที่สุดในหมู่บ้านก็ว่าแม่นเนาะ โต จักเพิ่นอยู่กันแนวใดเนาะท่านผู้ชม ด้านนี้ก็จนบ่ ล้มแล้ว อันนี้ล้มกว่าเก่าหลายท่านผู้ชม มาสุดก่อนยังบ่ได้ส่ำนี่ โอ้ พิลึกกะเลย หนักหนา หนักหนาสาหัสเลยเนาะ พาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งก่อน ก่อนจะเข้าไปหาเพิ่น โอ้ นี่ก้นหมดละเสานี่ แต่ก่อนยังบ่ได้ส่ำนี่ท่านผู้ชม ไปหมดแล้วนี่ แจบจำดินเลยเนาะ พิลึกอีหลีอันนี้ หนักกว่าหมู่ในบ้านนี่ละ ถือว่ากว่าหมู่กว่าคู่ละท่านผู้ชม โต พิลึกอีหลีเนาะ มุงเพิ่นก็สังกะสี บ่แม่นสังกะสีเนาะ กะพุย กะพุยแต่สมัยสงครามแต่ก่อนพุ้นละ ถือว่าโหดขนาดเนาะ หนักหนาสาหัสขนาดท่านผู้ชม บ้านวังบิง เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ห่างจากทางเลข 9 ก็ประมาณ 6-7 กิโลประมาณนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปหาเพิ่นก่อน สำบายดี สำบายดี
สบายดี
เอา ยับมาพี้เด้อ ยับมาใกล้ๆ ข้อยเด้อ ยับมานะ ยับมานะ สิ
ใช่
ลูกหมดเลยบ่นี่
โดย
สาม สี่ ทั้งผู้นั้นเนาะ
โดย ไปละสอง
ไปไสสองคน
ไปเล่นละ
อยู่นี่สี่ อยู่ไปเล่นสองเป็นหกเนาะ
โดย หกคน
นางบัวคำเนาะ แม่นบ่
โดย โดย
ຊື່เจ้า โอ้ ດົນແລ້ວຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາ.
ດົນແລ້ວ.
ປ້າ ໂຕເຮືອນລາວທາງນີ້ເນາະ.
ໝໍ້ເຮັດກິນກໍບໍ່ມີ ໝົດຂາດ.
ພິລຶກເນາະ.
ໂດຍ.
ຜົວໄປໃສຜົວນະ?
ໄປຫາກິນ.
ຜົວໄປຫາກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ເຮືອນເຈົ້າມາສຸດນີ້ແຮງໜັກກວ່າເກົ່າເນາະ.
ໜັກອີ່ຫຼີ.
ປ້າໂຕ ມັນຫຼຸດໝົດເລີຍໄດ໋ ແຕ່ລະອັນໄດ໋.
ຫຼຸດນະ.
ຫຼຸດໝົດແລ້ວ ທາງລຸ່ມກໍກົ້ນເລີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ມີແຜນເຮັດໃໝ່ບໍ່ ຫຼືແນວໃດ?
ບໍ່ມີເອີຍ ຕອນນັ້ນເຂົາຊ່ວຍແລ້ວ ຄືວ່າເງິນລ້ານຫ້າ ເຮົາໄປເກີດໄດ້ລູກເກືອບຕາຍເດ້.
ເງິນຕອນນັ້ນຂ້ອຍມອບໃຫ້ເຈົ້າເປັນລ້ານຫ້າເດ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເຮົາໄປແພດໝໍເລີຍ.
ເອີ ໄປເກີດລູກ.
ໄປເກີດລູກເລີຍ.
ໂອ້
ເກືອບເຮົາຕາຍ ຍັງ 17% ຊື່ໆ ເກືອບລົງສະຫວັນເຮົານີ້.
ໝໍວ່າຍັງອີກ 17% ແລ້ວຕາຍ.
ໂດຍ ເຂົາ ແພດໝໍເຂົາກວດເຫັນ ເຂົາເວົ້າ.
ໂອ້
ລູກກໍເຂົາຂໍລ້ຽງເລີຍ.
ໂອ້ ລູກຜູ້ນັ້ນນັ້ນ
ຜູ້ນ້ອຍໆນະ.
ເຈົ້າ
ນ້ອຍອອກແຕ່ລູກແຕ່ໂຕເຮົານີ້
ອອກແລ້ວ ອອກແລ້ວໄປໃສກໍລູກຜູ້ນັ້ນນະ?
ເຂົາ ພີ່ນ້ອງເຮົາຂໍລ້ຽງແຫຼະ.
ໂອ້
ເຮົາເກືອບຕາຍ ບໍ່ໄດ້ເປັນເຮັດຫຍັງເລີຍ.
ໂອ້ ເຈົ້າແບບວ່າ
ບໍ່ຫຍັງເລີຍ.
ຂາດເລືອດບໍ່ ຫຼືເປັນໃດ?
ຂາດເລືອດ.
ຂາດເລືອດ ຍັງອີກ 17% ບໍ່ ຂາດເລືອດ?
ໂດຍ ມັນອອກເລືອດສອດແຈ້ງເລີຍເດ້.
ໂອ້ ເລືອດໄຫຼບໍ່ຢຸດເລີຍ?
ບໍ່ຢຸດເລີຍ ຄັນໂຕ່ງໃສ່ນັ້ນກໍຮອດສາມກະບານນັ້ນນະ.
ໂອ້
ເກືອບຕາຍ ເຂົາກວດນັ້ນຍັງ 17% ເຮົາເອົາເງິນນັ້ນແຫຼະເຮົາໄປ ເງິນເຈົ້າມອບໃຫ້ນັ້ນແຫຼະ.
ເງິນລ້ານຫ້າເນາະ. ໂດຍ ເງິນລ້ານຫ້າ.
ຈັກວ່າຊື້ນີ້ຢາກເຮັດກໍອຶດແຫຼະຫັ້ນ. ຢາກຊື້ເຂົ້ານັ້ນກໍບໍ່ມີ.
ເງິນຕອນນັ້ນບ່າວຈ່ອຍໃຫ້ລ້ານຫ້າ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ໂດຍ ຈາກສະພານ ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ທາງສອງສາມທ່ານເພິ່ນຝາກໃຫ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນພີ່ອຳນວຍ ແລ້ວກໍທາງຈັງຫວັດລະຍອງ ພີ່ມິດສຸນທຣີ ທາງອຸໄທທານີ ປະມານນັ້ນ ແລ້ວກໍ FC ອີກທ່ານໜຶ່ງ ສາມທ່ານຕອນນັ້ນເນາະ. ຂໍອະນຸຍາດເອີ່ຍຊື່ເດີ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍວ່າອອກຊື່ໄດ້ເລີຍເພິ່ນວ່າເນາະ. ມາຢາມເພິ່ນບັດນີ້ ແລ້ວກໍເອົາເວົ້າຕໍ່ກັນ ເງິນຊຸນັ້ນແຫຼະ ໂຮມກັນແຫຼະ ເກັບລວບລວມໄດ້ເງິນລ້ານຫ້າກີບ 1,500,000 ກີບ ເຂົ້າແດ່ ແມ່ນຫຍັງແດ່ ແລ້ວໄດ້ເງິນ ເປັນເງິນນັ້ນ 1,500,000 ກີບ 1,500,000 ກີບກໍປະມານ 2,000 2,500 ປະມານນີ້ແຫຼະ 2,000 2,500 ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ພໍດີເງິນ 1,500,000 ກີບ ເຈົ້າກໍເອົາໄປໂຮງໝໍເລີຍ ເອົາເງິນນະ
ໄປ
ໄປເກີດລູກ.
ໂດຍ ໄປເກີດລູກ. ໂອ້ ເບິ່ງຈ້າງເຂົາໄປແຕ່ນີ້ໃຊ້ນ້ຳມັນເນັ້ນ 100,000 200,000 ແລ້ວໃຫ້ພີ່ນ້ອງກິນກະເພົາເຮົາເດ້. ໃຫ້ນັ້ນລະເຂົາຊ່ວຍນັ້ນ ເພິ່ນໝໍນັ້ນຊ່ວຍໄດ້. ເຮົາກໍດີໃຈ ແຕ່ເຮົາເກືອບຕາຍ. ລົດກໍໄອ້ຊີນັ້ນໃຄໄປເອົາຫັ້ນ.
ຜູ້ໃດເກາະ?
ລົດກໍຄົນແຕ່ສະໂປນນັ້ນໄປເອົາ.
ໂອ້
ລົດນັ້ນຄັນຈ້າງ 3 ລ້ານ.
ຄົນແຕ່ເຊໂປນເຂົາມາເອົາໃຫ້.
ໂດຍ. ເຂົາມາເອົານີ້ຮອດສຸກສາລານີ້ເດ້.
ໂອ້
ເຂົາມາເອົາ ແລ້ວນະເພິ່ນໝໍເຊັນ ເຂົາວ່າເຊັນນຸ່ງກໍບໍ່ມີຫັ້ນ ເສື້ອນຸ່ງກໍບໍ່ມີ ເຂົາອີຕົ້ນດັ່ງນັ້ນເດ້. ນັ້ນແລ້ວນະເຂົາໂທນັ້ນເຂົາໄປເອົາ ເຮົາເກີດໄປສະໂປນນະ.
ໄປອອກລູກຢູ່ເຊໂປນເນາະ.
ໂດຍ.
ຂາດເລືອດ.
ຂາດເລືອດ.
ເລືອດໄຫຼບໍ່ຢຸດ.
ບໍ່ລະ ບໍ່ຢຸດເລີຍ.
ຍັງອີກ 17% ໜ້າຈະເປັນໝາຍເຖິງວ່າເລືອດຍັງອີກ 17% ປະມານນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ຂາດເລືອດ.
17% ຕາຍເດ້ເຮົາ. ໂອ້ ເພິ່ນໝໍຈົນວ່າ ໂອ້ ອີຕົ້ນເຈົ້າອີຫຼ້າເອີຍ ຍັງ 17% ແລ້ວເລືອດເຈົ້ານີ້
ທີນີ້
ເກືອບຕາຍ.
ເກີດລູກມາກໍບໍ່ມີແຮງຄົວລູກເລີຍ ຕອນນັ້ນບໍ່ສະຕິເລີຍເນາະ.
ບໍ່ສະຕິຫຍັງເລີຍ.
ລູກບໍ່ແລ້ວກໍໄປໃຫ້ອັນ
ພີ່ນ້ອງ
ໃຫ້ພີ່ນ້ອງລ້ຽງເນາະ.
ໂດຍ ເຂົາຂໍເດ້.
ເຂົາຂໍ.
ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຫຍັງ ກໍເຂົາຂໍຊື່ໆ ໃຫ້ເຂົາລ້ຽງເລີຍ.
ຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍຫັ້ນນະ?
ຜູ້ຊາຍ.
ໂອ້ ຕອນນັ້ນບ່າວຈ່ອຍມານັ້ນເຈົ້າຖືພາເນາະ.
ໂດຍ ເຮົາຖືພາ ເກືອບຊິເກີດແລ້ວ.
ໃກ້ຊິເກີດແລ້ວແມ່ນລະ.
ໂດຍ.
ໃກ້ຊິເກີດແລ້ວ ພໍດີບັດນີ້ປະເງິນໃຫ້ເພິ່ນ 1,500,000 ກີບ ປະມານ 2,500 ນັ້ນ.
ໂດຍ.
ຄິດວ່າຊິຊື້ສັງກະສີເນາະ ແຜນຕອນເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ.
ພໍດີເພິ່ນກໍ
ຢາກຊື້ຕະປູນັ້ນ ສັງກະສີແດ່ ໄປແລ້ວນັ້ນກໍໄປເຈັບຕອນແລງນັ້ນກໍມື້ອື່ນເຮົາໄປເລີຍ.
ຊື້ຕະປູ ພໍດີເພິ່ນໄປອອກລູກ ຕອນມັນສຸກເສີນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ພໍດີໄປອອກລູກກໍຂາດເລືອດຂາດນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ຂາດເລືອດກໍຍັງອີກ ເພິ່ນວ່າ 17% ໜ້າຈະເປັນແບບວ່າເລືອດຍັງຄ້າງໃນໂຕຍັງອີກ 17% ເນາະ.
ໂດຍ ເກືອບຊິເອົາເລືອດອ້າຍເຮົາ ຫຼອດໜຶ່ງນັ້ນ.
ໄດ້ເອົາບໍ່ຊະ?
ແລ້ວນັ້ນມັນຢຸດນັ້ນເຂົາບໍ່ເອົາ.
ໂອ້
ເກືອບໄດ້ ເກືອບເອົາໄດ້. ເບິ່ງມັນມອດແລ້ວນະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ກໍເລີຍໄປ ລູກກໍບໍ່ໄດ້ລ້ຽງເລີຍບັດນີ້ເນາະ. ອອກມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງພຸ້ນເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເຂົາຂໍແລ້ວວ່າ ອີ່ຕົ້ນເຈົ້າ ເຈົ້າລ້ຽງບໍ່ໄດ້ແຫຼະ. ເຂົ້າກິນກໍບໍ່ມີຄືດຽວນີ້. ຊິເຮັດຫຍັງ?
ແຕ່ກໍໃຫ້ເພິ່ນເລີຍເນາະ.
ໃຫ້ແລ້ວ.
ຄິດຮອດຢູ່ບໍ່ເຈົ້າກະ?
ໂອ້ຍ ຊິຈົນໄຫ້ຕະຫຼອດ ແຕ່ໃຫ້ເຂົານັ້ນໄຫ້ຕະຫຼອດແຫຼະ ດຽວນີ້ ຄິດຮອດ.
ເນາະ. ເອົາ ຢ່າງໜ້ອຍກໍຄິດວ່າລາວກໍບໍ່ໄດ້ທຸກວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ຄິດແນວນັ້ນບໍ່? ຄິດແນວໃດ? ຄິດ
ບໍ່ໄດ້ທຸກ ບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຢ້ານລູກທຸກນີ້ລະ ຄິດຮອດອີ່ຕົ້ນລາວເຮັດເຮົາຈົນເຈັບຄືນັ້ນນັ້ນ. ມາເຮົາລ້ຽງບໍ່ເປັນທີ່ລ້ຽງເດ້. ອີ່ຕົ້ນແນວນັ້ນແຫຼະ ມັນຢູ່ສະບາຍແຫຼະ ມັນຢູ່ບ່ອນເຮືອນຮັ່ງມີຫັ້ນ. ເຮືອນຊ່ອງຊັ້ນເດ້.
ໂອ້
ມັນບໍ່ໄດ້ທຸກຫຍັງດອກ ມັນເຮົານີ້ແຫຼະທຸກ. ເຂົ້າກິນບໍ່ມີ ຫຍັງກໍບໍ່ມີ ແປ້ງນົວກິນກໍບໍ່ມີດຽວນີ້. ໝາກເຜັດກິນກໍບໍ່ມີ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເງິນໃຫ້ຄຳບໍ່?
ບໍ່ ເຂົາຂໍຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງເດ້.
ຢ້ານວ່າເພິ່ນດູຕົນກໍໃຫ້ ເອີ້ນວ່າຜູກຄໍຕໍ່ແຂນບໍ່ ແມ່ນຫຍັງນີ້ກໍນະ ປະມານນີ້. ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ລະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງດອກ.
ຢ້ານວ່າເພິ່ນອີ່ຕົນ ແລ້ວກໍລ້ຽງລູກຜູ້ນັ້ນ ແລ້ວກໍມາເຮັດເຮືອນໃຫ້ຊະ.
ລາວເສຍແຕ່ຜ້າອ້ອມຊື່ໆເດ້. ເຮົາບໍ່ມີເງິນຜ້າອ້ອມແມ່ນ ເຮົາເສຍຜ້າອ້ອມຢູ່ສະໂປນນັ້ນ ເສຍເຮົາໃຫ້ລາວເດ້. ແລ້ວແຕ່ເສຍນັ້ນແຫຼະ.
ອໍ
ດຽວເຂົາວ່າຄັນເຂົາຊື້ເລືອດນັ້ນ ເຂົາຢາກເສຍ ຊື້ເລືອດແນ່
ໆ. ຄັນໄດ້ຊື້ເລືອດກໍເຂົາຊິອອກໃຫ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຊື້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຊື້ ຈະໃຫ້ລາວ. ປາກເຮົາຮັບແນວນັ້ນແລ້ວນະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງດອກ. ຄັນລາວໃຫ້ນັ້ນກໍເຮົາໄດ້ແຫຼະເຮືອນຢູ່.
ຢ້ານບໍ່ ຢ້ານວ່າເພິ່ນຄິດຮູ້ຕົນແຫຼະ ເພິ່ນຜູ້ມີຫັ້ນນະ ແລ້ວມາເຮັດເຮືອນໃຫ້ຄືນຊະ ວ່າຊັ້ນຊະ. ບໍ່ວ່າເຮືອນໃຫຍ່ເຮືອນໂຕກໍໃຫ້ມັນໜາແໜ້ນກວ່າເກົ່າ ບໍ່
ແລ້ວບໍ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງເລີຍ ເຮົາມີແຕ່ເກືອບຕາຍເດ້. ຊິເກີດລູກນັ້ນເກືອບຕາຍເຮົາ.
ເກືອບເອົາຊີວິດບໍ່ລອດເນາະ.
ໂດຍລະ.
ก็ทางออกแต่เฮือนเพิ่นนี่ก็บ่ได้ธรรมดาเด้อท่านผู้ชมเนาะ
โดย
ขี่รถจักรบ่ออกตัวนี้ไป
รถจักรโอ้ยรถจักรก็ยากบ่อนน้ำก็ลงบ่อนชัยก็ลงโอ้ยยากยากอะไรทาง เพิ่นก็เจ็บแน่
สภาพนางบัวคำท่านผู้ชมเนาะ ก็คือบ่าวจอยได้เล่าให้ฟังแล้วเคยเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพิ่น ได้ข้าวกินอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็ข้าวกิน
บ่มี
กินข้าวในได้สบัดนี้นะ
ชื่อก็2 กิโลนั่นมันอยากหมดแล้วนั้น
หาเงินหาคำไม่ได้เดี๋ยวนี้นะ
จักหาหยังบ่
ผัวไปรับจ้างทางใดผัวก็
เขาจะจ้างเขาทางให้นั่นมือหนึงสองมือในนั้นแหละ แล้วเนี่ยก็บ่มีไผจ้างไอ้จะอึดกินอึดกินแล้วเขา
ได้ลูกก็เกือบตายซ้ำเนาะ
โดยละ
เกือบเอาชีวิตบ่รอดท่านผู้ชม
แม่
เพิ่นแอบหยังหั่นน่ะ
อยากกิน
อยากกินข้าว สาวผู้ไทยไปทางใดแล้วเนาะ เดี๋ยวให้สาวผู้ไทยไปซื้อขนมมาให้กิน
โดยโดย
บ่ได้ไปหาอยู่หากินหยังบ่เจ้าก็
จักหาหยังเฮาก็
ปลูกมันนำเขาอยู่บ่มันก็ได้ปลูกบ่
ปลูกหน่อยหนึงอยู่ทางนั่นแหละตอนเจ้ากายนะเฮาเห็นได้เจ้า
อ๋อ อ๋อเจ้าบ่อนอยู่ภูน่ะ
โดยล่ะ
กว้างอยู่บ่ดินของเจ้าก็
น้อยหมดนั้นน่ะดินกว้างบ่เฮาบ่มีแฮงเฮ็ดนั่น
อ๋อ ความเป็นอยู่ก็ลำบากเลยท่านผู้ชมเนาะ
ลำบากลูกยังน้อยๆน้อยๆแล้วเฮ็ดหยังก็บ่เป็น
พู้นแหล้วถ้าเขา
มีแต่อยากกินแหละ
ผู้ถ้าเขาใหญ่อีกหน่อยนึงเจ้าจึง
โดย สบายแหละ
ไปหาอยู่หากินได้
โดย
มีแต่ผัวแล้วหากินเดี๋ยวนี้เนาะ
มีแต่พวกผู้เดียวนั่นแหละ
อย่าเอาให้ได้ลูกกันได้บัดนี้นะ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดมันแล้ว
เฮ็ดมันแล้วบ่
โดย
แน่เฮ็ดมันเสียจักอันนั้นน่ะ
ผู้น้องเฮานั่นแหละเสีย2 ล้าน 2
เฮ็ดมันซะพอแล้วแม่นความแล้ว
โดย ยังเลี้ยงผู้นี้แหละน้อยๆ
ยังเลี้ยงผู้นี้น้อย
ใหญ่ผู้นี้สบาย เฮ็ดมันแล้ว
แอบอยากเข้าบ่นี่แอบไปยัง
ไปแกะยอนแกะยอน มันจะกินขนมบ่มีเงินกิน
เดี๋ยวจะให้สาวผู้ไทยเพิ่นไปสาวผู้ไทยเอ้ย ไปทางใดล่ะ
จ้ะ
มือกล้องเฮาจักไปทางใดล่ะมือกล้องมือกล้องติดรถซื่อๆดอกบ่แม่นมือกล้อง
นั่นแหละดีใจแหละ
บ่แม่น
<laughs> มันเป็นมือกอง
<laughs> บ่แม่นมือกล้องจับกล้องให้
คือเฮาเนี่ยว่าจะเป็นหยังเลยคนซื่อ
ขนมมาให้น้องๆ ในชนบทมีถุงยางถือมาวันนี้เลยเด้อท่านผู้ชม
บ่มี ถุงกอบแก๊บใส่เนาะ
เพิ่นให้บะถงบ้างใหญ่ๆหนึ่งสาวใส่ก็เลยว่าย่าแล้วถือเอาวะ
จักธงสี่ธงบ่
สี่ถุง
ไปเข้าไป
แซ่บนะขนม
ขนมไข่ขนมมัน
ใช่
นะผู้ใดสินบเอานบเอา
เอา
เห็นได้เอาลูกเห็นไปเลย
เอานบเอานบก่อน
นบนบนี่เห็น
นบเอาดูลูก
นบนบเอา
เฮ็ดนบเด้อ
นบเอานบเอานบนบตาเกด
นบเอาดู
ตา
เห็นมาแม่บอกนะ
เอา
เด้
แล้วเอา
อ้าว
เอานบ
นี่ผู้นี้หูจักได้
มันเข้าเฮียน
มาหำผู้ใหญ่เด้
ผู้นั้นก็บ่ได้เข้าเฮียนเด้
ผู้อายไปไซมื้อนี้
ผู้อายไปเล่นแหละเอานบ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 นนบนบนบ
จะได้ให้ดอกผู้น้อยนะอ้าวลูก
เอาฮิปเอา
ยานเนี่ย
ยาน <laughs> ขอบใจขอบใจไป กู
โอ้
กูอันไหน
กินเลยกินเลย
เนี่ยกูอันไหน
กินโลดเฮียนแล้วบ่ผู้นี้เฮียนแล้วบ่
เฮียนแล้วปหนึ่ง
เออ ป.1
ปหนึ่งเพราะว่ามีโรงเรียนประจำบ้านเพิ่นเด้
โดย
บ้านนี้มีโรงเรียนประจำบ้านท่านผู้ชม
เขาช่วยเหลือข้าวสาร เขาให้กินอยู่โรงเรียนนะ
อยู่ที่
เขาให้ไข่ไก่
อ่า
ไปเหียนนะคะ หน่วยหนึ่งมือหนึ่งหน่วยหนึ่งกินนม
เออ
เขาให้
นั่นแหละเพิ่นจะไปโรงเรียนเนาะ
เลยนั่นแหละมันดูมันเด้เด็กน้อยทำนี้เด้
เอากินเลยกินเลย มาเทื่อนี้ก็มาจอบซื่อๆเนาะบ่ได้มีหยังติดไม้ติดมือพอได้ซื้อขนมติด
เลยเลย
ให้ได้กินส่ำนี้ละบ่จอยก็ไปหลายบ่อนหลาย
ทีนี้ก็ขอบใจแล้วเจ้านะ เจ้ามาจอบ
บ้านก็
เลย
บางที
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดแล้วมาไปจอบสาวบัวคำก่อนว่าหน้าแรงแล้ว
อ้าว เออคิดฮอดเอ้ย
และอีกอย่างก็บ่มี ผู้ใหญ่เพิ่น ให้เป็นสะพานบุญบ่มีผู้ใหญ่เพิ่นให้ก็เป็นเงินบ่จอยออกเอง
เลยนี่ก็ขอบใจบักจอยแหละ
เป็นไปหลายบ่อนหลายที่ก็จกเงินออกตลอด <laughs>
นี่ก็ขอบใจบักจอยแล้ว
ก็ เพราะว่า
มาจอบมาเยี่ยมยามมันได้ขนม
กินขนมอยู่แล้ว
เฮาก็ คือเห็นนั่นแหละในช่องก็ยอดวิวก็บ่ได้ดีดอก
ตัดแล้วผมมันยาวแล้วเนี่ยมันบาดหมดหัวเด็กตัด
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญให้ละได้มีซื้อของนั่นของนี่ให้อยู่ดอก
เลย นี่ก็ตามเขาอิดบนเอา
เฮ็ดบุญเอาเนาะ นี่เฮือนเพิ่นท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ
เขา คิดอีต้นก็ขอบใจขอบลาวแล้วเนาะ เราช่วยเขา
แม่
แล้วแต่บุญวาสนาแหละเนาะ
โดย
เอาจังใดก็นำเสนอไปคือเก่าแหละนี่ก็
โดยโดย
จังใดก็ ขอให้โชคดีซุมเจ้าก็
ทางลง โดย ทางลง
โอ้ยไปตัดไม้ตัดตอกก็บ่มีบ่แถวนี้เนาะ
บุญไก่ได้
เป็นขึ้นภูขึ้นผาพุ่นเนาะ
ขึ้นภูนั่นแหละ ตอนนี้ก็หมดชวนกล้วยเขา เสตัดยัง
ส่วน ส่วนกล้วยส่วนมันเนาะ
โดย
แซ่บบ่แอมบ่ แอมตะบืน
ไปแอมไป
แซ่บบ่
<laughs>
แอมบ่
ขนมไข่เวียดเด้ก็แซ่บแล้วเนาะ
<laughs> แซ่บแซ่บ กำลังกินเป็นโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เป็นเรื่องราวของ ครอบครัวเอื้อยบัวคำหรือนางบัวคำท่านผู้ชมเนาะ ถึงเมื่อก่อนบ่จอยก็เคยเป็นสะพานบุญให้แล้วก็กลับมาเยี่ยมยามเพิ่นก็โอ้เห็นแล้ว สภาพเฮือนซานก็แฮงหนักกว่าเก่าอีกท่านผู้ชมเนาะ สิว่าก้นหมดแล้วตีนเสาก็ก้นหมดแล้วทางนี้ก็สิล่มเนาะ ที่ว่ายังบ่มีการ ซ่อมแปลงหรือ แก้ไขเลยท่านผู้ชม ຜົວລາວກໍຄືເວົ້າແຫຼະ ໄປຫາຢູ່ຫາກິນຕາມພາສາເພິ່ນທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຈັ່ງວ່າໝົດບ້ານນີ້ກໍມີແຕ່ເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ຄອບຄົວທີ່ວ່າໜັກກວ່າໝູ່ໃນບ້ານນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າຂັດສົນກວ່າໝູ່ແຫຼະ ລູກກໍຫຼາຍ. ນີ້ກໍໂຕເພິ່ນເອງກໍໄປອອກລູກເນາະ ບ່າວຈ່ອຍເຄີຍເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ 1,500,000 ກີບ ກໍວ່າຊິຊື້ສັງກະສີຕັ້ງແຕ່ປ່ອງຍາມຝົນພຸ້ນ ປະສົບກັບວ່າຖືພາຄາທ້ອງ ທີນີ້ໄປອອກລູກ ເອົາເງິນຕົວນັ້ນໄປອອກລູກ ກໍເກືອບຕາຍຕົວເອງກໍເນາະ. ສຸດທ້າຍລູກກໍບໍ່ໄດ້ລ້ຽງເອງອີກ ກໍເອົາລູກນັ້ນໄປໃຫ້ຍາດຕິພີ່ນ້ອງລ້ຽງເນາະ. ເພິ່ນກໍເສຍລູກໄປ ແຕ່ກໍໄດ້ຊີວິດຕົວເອງຄືນມາທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ກັບນີ້ ທີນີ້ກໍເພິ່ນກໍເຮັດໝັນແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ. ເອົາລະທ່ານຜູ້ຊົມ ຄລິບນີ້ກໍດຳເນີນມາຮອດທ້າຍຄລິບເນາະ. ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທີ່ຮັບຊົມຄລິບນີ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງເມືອງໄທບໍ ເມືອງລາວບໍ ຫຼືຮັບຊົມທາງຕ່າງປະເທດເນາະ ຢາກໃຫ້ບ່າວຈ່ອຍເປັນສະພານບຸນບໍ ຫຼືວ່າຢາກທຳບຸນ ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວນາງບົວຄຳນີ້ ກໍຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາໄດ້ເດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ທາງຊ່ອງທາງເຮົາ ຕິດຕໍ່ທາງໃດ ທາງເຟສບຸກສ່ວນໂຕ ລາຍກໍໄດ້ເນາະ ຫຼືແຟນເພຈ ຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາທ່ານຜູ້ຊົມ. ໃນໜ້ານະ ບ່າວຈ່ອຍຈະປະໄວ້ຢູ່ເນາະ ຊ່ອງທາງການຕິດຕໍ່ ໃຫ້ຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາ ເບີໂທກໍມີເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ໃຫ້ຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາ ຖ້າວ່າຢາກຝາກເງິນຝາກຄຳເຂົ້າມາເນາະ. ບາງທ່ານກໍຕິດຕໍ່ຖາມວ່າ ຄືຕິດຕໍ່ທາງໃດບ່າວຈ່ອຍເນາະ ມັນມີຊ່ອງທາງການຕິດຕໍ່ທາງໜ້າໂປຣໄຟລ໌ທາງໜ້າຢ່າງນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເອົາລະທ່ານຜູ້ຊົມ EP ນີ້ຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍເດີ. ສຳລັບ EP ນີ້ ບ່າວຈ່ອຍສາວຜູ້ໄທຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.